เด็กที่มีสายตาผิดปกติประมาณช่วงอายุ สามถึงสิบสอง ปีนะคะประมาณ
ครับ
เจ็ดแสน คนพอสายตาสั้นหลังจากเขาน้องเขาได้ใส่แว่นนะ
ครับ
เห็นดีเรียนหนังสือแบบโอ้โหแบบ
อื ม เป็นคนละคนเลยใช่ไหมอาจารย์
ขึ้นอ๋อให้คลาสเลยค่ะขึ้นแบบระดับเรียนดีมาก
อืม สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่ ยู ซี Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มีสุภาษิตภาษาอังกฤษอยู่ประโยคนึงนะครับ ก็บอกว่า the eyes are the window of the soul นะฮะ แปลเป็นไทยก็คือดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจนะครับ หมายความว่าเราสามารถที่จะอ่านคนคนนั้นเนี่ยผ่านดวงตาของเขาได้นะครับ แปลว่าตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมากเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตาเนี่ยเป็นอวัยวะสัมผัสนะครับ ทำหน้าที่สร้างประสบการณ์เรียนรู้ให้กับมนุษย์ทุกคนเลยครับ แต่ว่าปัจจุบันเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเยอะเลยครับนะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีเหล่านั้นก็อาจจะทำร้ายดวงตาโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราก็พบปรากฏการณ์ว่าดวงตาของคนเราเนี่ยมีความผิดปกติเร็วขึ้นกว่าในอดีตพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจึงร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และภาคประชาสังคม จับมือกันพัฒนาสิทธิประโยชน์นะครับ ที่เรียกว่าบริการแว่นตาสำหรับเด็กที่มีภาวะสายตาผิดปกตินะครับ วันนี้นะครับ ยู ซี Podcast ได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับ จากศาสตราจารย์แพทย์หญิงวณิชาชื่นกองแก้ว ประธานราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย มาร่วมพูดคุยถึงความสำคัญของการคัดกรองเด็กนักเรียนที่มีภาวะสายตาผิดปกติ สวัสดีครับอาจารย์วณิชาครับ
สวัสดีค่ะท่านรองเลขา
ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์วิมนะครับ
ได้ค่ะเชิญเลย
อาจารย์ครับ เอ่อ ตอนนี้อาจารย์พอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมครับว่าปัจจุบันมีเด็กที่มีสายตาผิดปกติมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ค่ะ เอ่อเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีเด็กที่มีสายตาผิดปกติประมาณช่วงอายุ สามถึงสิบสอง ปีนะคะ
ครับ
ประมาณ เจ็ดแสน คน
เจ็ดแสนเลยเหรอฮะ
เจ็ดแสน คนแต่ว่าเป้าเป้าหมายที่ที่เกี่ยวกับเรื่องสายตาสั้นหรือสายตาผิดปกติในปัจจุบันที่พบบ่อยเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่ประมาณ
อืม ครับ
ห้าถึงเจ็ด หมื่นคนที่ที่จะต้องได้รับการดูแลนะคะ
อืม ครับ
หมายถึงว่าในคนทั่วๆไปเนี่ยมีประมาณ เจ็ดแสน คนเนี่ยส่วนสำคัญเลยที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างเป็นพิเศษเนี่ยนะคะอย่างเช่นอาจจะมีรายได้น้อยนะคะไม่สามารถที่จะ
อืม ครับ อืม
support ตัวเองได้ก็ประมาณสัก
ครับ
ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น คนค่ะ
อืม อืม เด็กกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเรา สามารถที่จะค้นพบเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็เอาสู่การรักษาเนี่ยมันจะทำให้พัฒนาการเขาดีขึ้นยังไงครับอาจารย์
โอ้ดีดีมากเลยค่ะถ้าเราได้สามารถที่จะสามารถตรวจพบนะคะได้ตั้งแต่เล็กๆเลยเพราะว่า
อืม ครับ อืม
ถ้าจนถึงอายุระดับหนึ่งประมาณ หกถึงแปด ปี
ครับ
ถ้าเด็กมีสายตาที่ผิดปกตินะไม่นับเรื่องสายตาสั้นอย่างเดียวนะคะ
ครับ
พวกนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสายตาบอดเขาเรียกว่าตาบอดตาใสก็คือ
อืม
การที่เด็กไม่สามารถใช้สายตาได้โตขึ้นคือเขาก็ยังมองเห็นตาเขาก็ยังปกตินะคะแต่ว่าอาจจะอ่านหนังสือหรือว่าใช้สายตาในการเรียนหนังสือได้ไม่เหมือน
ครับ อา ครับ
ธรรมชาติ
อืม
ค่ะตรงนี้เนี่ยเพราะนั้นเราจะต้องรีบแก้ไขเขาก่อนที่อายุ หกถึงแปด ขวบค่ะ
อ๋อใช้คำว่าตาบอดตาใส
ค่ะ
แปลว่าเขาเขาอาจจะยังมองเห็น
เออเขามองเห็นค่ะแต่ว่ามองเห็นได้ไม่เท่ากับคนปกติอย่างเช่นถ้านั่งในชั้นเรียนเนี่ยเอ่อเด็กที่ตามองเห็นปกติเนี่ยเขาก็จะเห็นที่
ครับ อ๋อ ครับ
ระดับที่มองเห็นกระดานได้แต่เด็กๆที่มีภาวะตาบอดตาใสเนี่ยนะคะคือภาวะตาที่เขาเรียกว่าตาขี้เกียจ
ครับ อืม ครับอ๋อ
ตาขี้เกียจเอ่อพวกนี้ก็จะไม่ได้ใช้สายตาเท่ากับคนปกติพวกนี้จะแก้ไม่ได้
ครับ
พอโตขึ้นให้รักษาผ่าตัดอะไรยังไงก็จะแก้ไม่ได้ค่ะไม่เหมือนกับเด็กที่มีโรคอะไรต่างๆนะคะที่
อืม ครับ อืมครับ
ได้รับการรักษามาตั้งแต่ก่อนอายุแปดขวบ
ครับ
พวกนี้เนี่ยพอแก้แล้วเขาก็สามารถที่จะเห็นได้ตามปกติแต่ว่าถ้าเด็กที่มีภาวะตาขี้เกียจยังไงก็แก้ไม่ได้เท่าปกติค่ะ
อืมครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญก็คือเราต้องรีบเจอ
ใช่ค่ะถูกต้องถูกต้องค่ะ
ค้นหาให้เร็ว แล้วก็อายุที่สำคัญคือแปดขวบใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
หกถึงแปดขวบ
หกถึงแปดขวบ
มันเป็นเป็นช่วงเวลาค่ะตอนนั้นถ้ารีบเจอเร็วก่อนหกขวบก็ดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าโอเคถ้าเจ็ดขวบแปดขวบก็ยังยังพอไหวนะก็ต้องก็ต้องลองรักษาดูค่ะ
อืม อาครับ ครับ เออดังนั้นโครงการนี้ก็เลยเริ่มในเด็กปหนึ่ง
เด็กปหนึ่งค่ะเป็นช่วงเข้าโรงเรียน
ใช่ไหมครับเรามีเป้าหมายยังไงครับอาจารย์ปีนี้
ก็เอ่อเป้าหมายก็คืออันที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ในการในในในประเทศในในโลกนี้
อืม
สองอย่างที่เราจะต้องรีบแก้ไขเป็นภาวะด่วนก็คือภาวะต้อกระจก
ครับ ครับ
นะคะอันที่สองก็คือภาวะสายตาที่ผิดปกติ
อืม
ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เลยแต่ว่าในเด็กๆเนี่ยที่เราต้องรีบแก้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิต
ครับ อืม ครับ
เขาในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าพบเราก็ต้องรีบแก้ไขให้ได้เร็วที่สุดมันเป้าหมายก็คือในช่วงป
อืม
หนึ่งอย่างที่ท่านรองว่าเนี่ยค่ะนะคะช่วง
ครับ
ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นคนโดยภาวะที่แก้ไขได้อันที่สำคัญที่สุดก็คือสายตาสั้นยาวเอียงตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืมสายตาสั้นยาวเอียงเราดูเหมือนกับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะครับเหมือนกับเป็นเรื่องปกติแต่ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะยัง ไม่รู้เนาะว่าเอ๊ะอย่างงี้คือสายตาผิดปกติหรือเปล่าแล้วผมเชื่อนะครับว่า
ค่ะ
คนที่จะสังเกตเห็นความผิดปกติคนแรกน่าจะเป็นผู้ปกครอง นะฮะอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงให้ผู้ปกครองไหมครับว่าจะสังเกตยังไงดีนะถึงจะเรียกว่าผิดปกติ
ค่ะ ก็ ตั้งแต่เกิดมานะคะเขาก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ครับ <coughs> ครับ
นะคะอย่างง่ายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นคนแรกที่มีโอกาสที่จะพบความผิดปกติ
อืม ครับ
ท่านรองเคยได้ยินไหมคะเวลาเราตรวจสุขภาพเด็กนะคะ
ครับ
หนึ่งเดือนเบิ่งตามองสองเดือนยิ้มย่องผ่องใสเขาจะมีเป็นแต่ละเดือนเลยละค่ะแต่เอาสองเดือนแรกเนี่ยแหละค่ะ
ๆอืม อา ครับ
หนึ่งเดือนเบิ่งตามอง
เบิ่งตามอง
สองเดือนยิ้มย่องผ่องใส
อา
ถ้าหนึ่งเดือนเขาไม่มองสเปะสปะ
อืม
นะคะ เอ่อสองเดือน
ครับ
ไม่ยิ้มกับแม่ละโอ้อันเนี้ยเริ่มผิดปกติแล้วค่ะควรจะไปรับการตรวจดูแล้วค่ะสองเดือนเนี่ยนะคะคือคือในเด็กที่คลอดออกมาตามปกตินะคะไม่ได้เด็กที่คลอดก่อนกำหนดอะไร
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ตรงนี้ค่ะ ให้สังเกตเลยนะคะคุณแม่อุ้มเวลาให้นมลูกก็ดูลูกสักนิดนึงนะคะ
อืม
ถ้าผิดปกติก็รีบไปคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเลยจากเกินจากสองเดือนไปแล้วนะคะสมมติว่าอยู่กับคุณปู่คุณย่าหรือยังอยู่กับพ่อแม่หรือผู้ปกครองคนอื่นก็ตามก็ต้องดูพฤติกรรม
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ของน้องเขาอะค่ะ
อือฮึ
นะคะว่าน้องเขาเนี่ยมีการพัฒนาการปกติปกติหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เราพบกับกุมารกุมารแพทย์อยู่แล้วแพทย์ทางเด็กอยู่แล้วเขาก็จะช่วยดูด้วยแต่ว่าก็จะเป็นการความร่วมมือกันนะคะตอนนี้ระหว่างราชวิทยาลัยกุมารแพทย์กับราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยเราก็มีความร่วมมือกันว่าแต่ละช่วงอายุเนี่ยควรจะดูขนาดไหนก่อนที่จะเข้าโรงเรียนซึ่งคุณครูก็จะเป็นคนสังเกตใช่ไหมคะแต่ว่าวัยก่อนช่วงเข้าโรงเรียนเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะสามารถที่จะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ อื ม อืม ครับ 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 อืม
ตระหนักแล้วก็ สามารถเห็นได้ว่าน้องเขาเนี่ยเริ่มมีผิดปกติแล้วนะ
อืม ครับ
ค่ะอาจารย์จะเล่าให้ฟังอาจารย์ ท่านรองนะคะเรื่องหนึ่งก็คือ คุณพ่อคุณแม่เป็นเป็นแพทย์นี่แหละ
อะฮะ อา ครับ
นะคะไปลูกเนี่ยก็ไปเรียนหนังสือเรียนเท่าไหร่ก็ไม่สนใจเรียนนะคะเรียนไม่ได้ดีมีปัญหาอะไรมากก็มาปรึกษาดูว่าเป็นอะไรพอดีเป็นเพื่อนสนิทกันก็บอกอายุเท่านี้เหรอลองไปวัดสายตาสิ
อืม ครับ อืม เออ
คนรู้สายตาสั้น
อืม
พอสายตาสั้นหลังจากเขาน้องเขาได้ใส่แว่นนะ
ครับ
เห็นดีเรียนหนังสือแบบโอ้โหแบบ
อื ม เป็นคนละคนเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ขึ้นอ๋อให้คลาสเลยค่ะขึ้นแบบระดับเรียนดีมากเลย
อืม ครับ อืม แสดงที่อาจารย์เล่ามานี่แสดงว่าการสังเกตลูกตัวเองเนี่ยสำคัญเลยนะครับ
สำคัญมาก
หนึ่ง เดือนเบิ่งตามองนะครับ เบิ่งตามอง สอง เดือนนี่ก็ยิ้มย่องผ่องใส
ยิ้มยังมาแล้วเก่งมากเลยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นเคล็ดลับให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูก
ให้คุณพ่อคุณแม่จำเอาไว้เลยเบิ่งตามองยิ้มย่องผ่องใส
นะครับ อะฮะ แล้วถ้าเราเจอตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนี่ย ปรึกษาเลย ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ปรึกษาได้เลยค่ะปรึกษาได้เลยตรวจตั้งแต่ระยะเริ่มแรก
อืม อืม ครับ
เอ่อจะมีบางอย่างเมื่อกี้ที่อย่างที่เรียนท่านรองนะคะก็คือถ้าน้องเขาคลอดก่อนกำหนด
ครับ
ต้องไปอยู่ใน
ตู้
ให้ตู้
ครับ
ต้องให้ออกซิเจนอันนี้ก็จะมีภาวะที่เรียกว่าได้รับออกซิเจนแล้วก็เป็นพิษทำให้ตาเขามีผิดปกติได้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าเกิดอย่างนี้ไม่เจอผิดปกตินี้ไปดูเลยว่าจะมีภาวะที่เกิดจากอันการที่ให้ได้ออกซิเจนตั้งแต่ตอนเด็กๆนานเกินไปหรือเปล่า
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ อืม ครับ อ๋อเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เราเจอตั้งแต่เด็กรักษาได้ใช่ไหมครับอาจารย์?
รักษาได้ค่ะ
อืม
รักษาได้ก็ขึ้นกับขึ้นกับสภาวะนะคะว่าเขาเป็นจากอะไรคือสายตาสั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นจากไม่ได้เป็นจากภาวะสายตาสั้นอย่างเดียวบางทีสั้นสองข้างไม่เท่ากันก็ต้องแก้อีกอาจจะแก้ได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็อาจจะแก้ไม่ได้คือแก้ได้แต่แก้ได้ไม่เต็มที่ค่ะเพราะสองข้างเนี่ยถ้าระยะไม่เท่ากันเนี่ยการที่จะให้เขามองให้ชัดเท่ากันทั้งสองข้างมันก็ปรับยากอาจจะลองคิดดูเวลามองอะไรข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยภาพมันก็จะ
ครับ ครับ อืมครับ อืม อา ครับ อา
มันก็เหมือนกับอยู่เหลื่อมๆกันนะคะเพราะนั้นเขาก็ต้องก็ต้องพยายามให้ให้คุณหมอเนี่ยดูว่าจะปรับยังไงให้เขาได้ใช้ตาสองข้างพอๆกัน
ครับ ๆ ๆ ๆ อ๋อผมเข้าใจแล้ว คือตอนแรกผมยังมีความเข้าใจว่าตาเรามี สอง ข้างเนาะ ถ้าเกิดเวลาเขาสั้น เขาจะต้องสั้นเท่ากัน สอง ข้าง จริงไม่จำเป็นเลยใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเราเจอในรายที่สั้นห่างกันเยอะเลยหรือสั้นข้างยาวข้างก็มี
อืม เหรอครับ?
สั้นข้างยาวข้างเนี่ยน้องเขาจะใช้สายตาดูข้างที่สั้น
ครับ
ไอ้ส่วนข้างที่ยาวเขาก็จะต้องเพ่งคราวนี้ถ้าเขาเพ่งไม่ได้เขาก็ใช้ข้างเดียวไปตลอดเลย
อืม ครับ อืม อีกข้างหนึ่งก็แย่เลย
ก็เกิดตาภาวะตาขี้เกียจ
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง แต่ถ้าเกิดเราแก้ไขโดยการใส่แว่น ทั้ง สอง ข้างก็จะมองได้เท่ากันแล้ว
เราแก้ไม่ได้อย่างนั้นค่ะแก้ให้ใส่ใส่แว่นสายตาสั้นกับสายตายาวอย่างนี้แก้ไม่ได้
อ๋อ เหรอครับ เออ เหรอเหรอครับ
เราต้องมีกรรมวิธีอะค่ะ
อืม
ต้องใช้เทคนิคพิเศษนิดนึงว่าจะปรับยังไงให้เขาใช้สายตาได้ทั้งสองข้าง
ครับๆอา แต่เรียกว่าขอให้เจอก่อน แล้วก็พาพบคุณหมอพบจักษุแพทย์เนี่ย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
นะครับ รักษาได้แน่ ๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้ว โอ้ แนวโน้มที่เด็กจะสายตาสั้น สายตาผิดปกติเยอะ อะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เด็ก
ท่านลองทราบไหมคะ
ครับ
อะไรลองเดาสิคะ
ผมเดาได้เลย เดี๋ยวดูจากที่บ้านนะครับ จอทีวี จอมอนิเตอร์ อะไรทั้งหลายแหล่ ใช่ไหมครับอาจารย์
เด็ก ตอนนี้สมัยเด็กสมัยใหม่อะค่ะเกิดมา iPad
อา
พวกเนี้ยเขาจะเข้ามาอยู่ในชีวิตน้องเขาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องจ้องตั้งแต่เด็กๆแทนที่จะเด็กเมื่อก่อนเนี่ยพอเติบโตมาเขาก็ไปวิ่งเล่นใช้สายตาอย่างอย่างปกติทั่วๆไปดูทีวีก็ดูทีวีก็ระยะไกล
อืม ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ต้องมาดูดูทีวีเนี่ยแทบจะไม่มีใครดูทีวีแล้วค่ะ
<chuckles>
เราดูที่ iPad
ครับ
แล้วการเพ่งมองเนี่ยกล้ามเนื้อตามต้องทำงานเยอะ
อืม นอนดูด้วยนะ <chuckles>
นอนดูด้วยมันก็มีผลต่อการพัฒนาของตาเพราะว่า
ครับ
น้องที่เกิดมาเนี่ยค่ะ
อืม
กระบอกตามันยังไม่ปกติ
ครับ
มันต้องใช้ระยะเวลาให้กระบอกตาปกติคราวนี้ถ้าเขาเพ่งมากๆเนี่ยการเจริญเติบโตที่บอกว่าอย่าดูหนังสือมากๆนะแม่ชอบบอกลูกอย่าดูหนังสือมากๆนะเดี๋ยวสายตาสั้นอันนี้อันนี้เป็นมีเป็นไปได้นะคะก็คือการที่เขาใช้ตาเพ่งมากๆเนี่ยสายตาสั้นเขาก็จะเอ่ออันที่หนึ่งคือตามกรรมพันธุ์อยู่แล้วแต่อันที่สองก็เป็นจากการใช้สายตาด้วยค่ะ
อาๆ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะอันนี้เป็น factor สำคัญนักเรียนเอ่อในปัจจุบันเนี่ยค่ะในห้องเนี่ยเมื่อก่อนนะคะถ้าเราดูเนี่ยใส่แว่นนะไม่ถึงครึ่ง
อืม ครับ
ตอนนี้เกือบเกือบเต็มห้องแล้วค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใส่แว่นหมดเลย
อืม คนไม่ใส่แว่นกลายเป็นคนกลุ่มน้อยไปแล้ว
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ผมเคยเห็นโฆษณาครับอาจารย์ เขาบอกว่า อยากจะป้องกันตา ถนอมสายตา ต้องใส่แว่นกรองแสงสีฟ้า อะไรงี้ เกี่ยวกันไหมครับอาจารย์?
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ประเด็นเรื่องการการเอ่อเรื่องของการใช้แสง
อืม
การปรับแสงอะไรต่างๆประเด็นที่สำคัญเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
คือให้เขาได้ใช้กับแสงธรรมชาติมากที่สุด
อืม ครับ
ที่มีปัญหาคือการดูในสื่อที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอ
ครับ อืม
แล้วก็การออกแดด
ครับ
นะคะออกแดดเนี่ยแสงมันจะมีแสงเขาเรียกว่ารังสีอุลตราไวโอเลต
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโลกนี้มันอุลตราไวโอเลตมันเต็มไปหมดเลยตัวนี้ที่จะเป็นตัวที่ทำลายทำลายตัวตาเราอะค่ะ
อ๋อ ที่ไม่ดีเลยตัวนี้นะครับ
ค่ะที่ไม่ดีก็เลยต้องใส่แสงกันแสงกรองแสงต่างๆจอคอมพิวเตอร์ที่สว่างมากๆก็ต้องใส่แสงกันเพื่อให้สบายตา
อืม ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นที่มานะคะแต่ว่าบางทีโฆษณาบางอย่างมันก็เยอะเกินไปก็มีค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
ในในโครงการนี้เราจะตรวจตรวจเด็กนะฮะ
ค่ะ
นะปหนึ่งทั่วประเทศเลยประมาณสักเจ็ดแสนคนนะครับแต่หมายความว่าเด็กปอื่นเนี่ยถ้าเกิดมีผิดปกติคุณครูเห็นก็ก็
ค่ะ เจ็ดแสน ก็ด้วย
นำเข้ามาสู่การรักษาได้
นำมาด้วยค่ะ
มีคำถามหนึ่งฮะประชาชนถามกันมาเยอะเลยว่าตรวจเด็กตั้งเยอะทั่วประเทศเนี่ยคุณหมอตาจักษุแพทย์ทั่วประเทศเนี่ยพอไหมฮะอาจารย์ฮะ
ทำยังไง ทำยังไงใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเรามีจักษุแพทย์ประมาณ
อ่า
หนึ่งพันหกร้อย คน
น้อยนะครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
หนึ่ง หนึ่งก็ถ้าเทียบกับประชากรก็ประมาณหนึ่งต่อแสนประมาณนั้นนะคะแต่เรามีบุคลากรทางด้านอื่นที่ช่วยในการวัดสายตาที่ได้รับการฝึกฝนมานะคะอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยพยาบาลช่วย
อือหือครับ ครับ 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 อ่า
นักวิทยาศาสตร์นะคะที่เราเทรนมาตรงนี้นะคะปัจจุบันมีนักทัศนมาตรนักทัศนมาตรตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักหกเจ็ดร้อยคน
ครับ ครับ อืม อืมครับ
นะคะที่สามารถช่วยได้สมัยก่อนเนี่ยร้านแว่นผู้ประกอบร้านแว่นทั่วๆไปนะคะเขาก็ได้รับการฝึกฝนมาตรงนี้ก็มีอีกจำนวนหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มีการ เทรนฝึกฝึกฝึกผู้ที่จะมาช่วยวัดแว่นเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะก็จะมีโครงการสำหรับ
ครับอืม
การการเทรนอันนี้ค่ะการฝึกอันนี้
ครับ
เป็นเป็นทุกปี
ครับ
นะคะเป็นระยะแล้วก็มีคนมีผู้สนใจเข้ามาฝึกเยอะอันนี้ก็คือรับเราก็จะมี
อืม
พื้นฐานนะคะว่าจะต้องมีความรู้อะไรบ้างนะคะเป็นอาจจะเป็นพยาบาลแล้วก็ฝึกระยะสั้น
อืม ครับ ครับ
นะคะพวกนี้เราไม่ต้องการ ทักษะยาวนานมากนะคะแค่ให้วัดสายตาเป็นทำได้จริงๆคุณครูก็ทำได้แต่คุณครูก็อย่างว่านะคะต้องสอนให้เวลากับการสอน
ครับครับ อืม ครับครับ ภารกิจเยอะ
สอนหนังสือตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราสกรีนขั้นต้นได้
ครับ อืม
ว่ามีผิดปกติมาอย่างที่เรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่สกรีนมาแล้วก็มาเจอคุณครูเจอมาเจอนักนักทางสุขภาพเนี่ยซึ่งมีอยู่ทั่วๆไปใน
ครับ ครับ
โรงพยาบาลรพสตก็มีนะคะโรงพยาบาลชุมชนก็มีนะโรงพยาบาลชุมชนบางโรงพยาบาลชุมชนก็มีจักษุแพทย์ละมีทัศนมาตรละ
ครับผม ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้
อืม
สามารถที่จะสกรีนได้นะคะถ้าประเด็นคือบางทีเนี่ยมีแต่ว่าบางทีเนี่ยเด็กไม่เข้ามาค่ะอันเนี้ยนะคะก็เป็นเป็นการที่
ครับ อืม อืม
จะช่วยอันนี้ได้แล้วก็ปัจจุบันอย่างที่ทางสปสชเนี่ยค่ะช่วยสนับสนุนเรื่องแว่น
ครับ อืม
ฟรีเนี่ยโอ้อันนี้ช่วยได้มากเลยค่ะแต่เมื่อก่อนเราก็จะมีบริษัท
ครับ
ทางที่ผลิตแว่นนะคะที่ให้ให้ความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์นะคะอันนั้นก็เป็นแบบเป็นชั่วคราวนะคะแต่ถ้าสปสชให้อนุมัติเป็นสิทธิสิทธิสิทธิประโยชน์เนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นระยะยาวซึ่งมีประโยชน์มากเลยนะคะมีประโยชน์มากเลยต่อผู้ที่มีสายตาสั้นในประเทศไทยเราค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับเรียกว่าโครงการนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่เริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนเนาะผู้ปกครองสังเกตก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสังเกตแล้วผิดปกติอาจจะมาบอกคุณครู
ค่ะ
นะฮะคราวนี้
บอกคุณครูหรือว่าบอกแพทย์
บอกแพทย์ก็ได้
พาไปหาแพทย์หมอเด็กก็ได้ค่ะ
นะฮะ อ่า
จากกุมารแพทย์ก็ได้
นะฮะถ้าไปพบคุณหมอจะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเด็กเอ่อจักษุแพทย์ได้เลย
ได้เลยค่ะได้เลย
นะฮะแต่ถ้าเกิดเอ่อเป็นเด็กอยู่ในปหนึ่งถึงปหกนะฮะก็บอกคุณครูก็ได้นะฮะแล้วก็ทางราชวิทยาลัยเนี่ยจะช่วยเตรียมนะฮะเตรียมนักเอ่อเตรียมบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยช่วย
ค่ะ บอกคุณครู ค่ะ เตรียมบุคลากร
คัดกรองเบื้องต้น
ค่ะตอนนี้เนี่ยเรามีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือที่อยู่ในสถาบันการศึกษาตอนนี้มีสิบสองสถาบันแล้วก็สิบสองสถาบันเนี่ยเราก็จะมีนอกจากจักษุแพทย์เราก็จะมีแพทย์ที่มาฝึกมาฝึกเราเรียกว่าแพทย์ประจำบ้านนะคะอีกทั่วประเทศก็ปีหนึ่งก็ประมาณ
ครับผม อืม ครับ ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ คนนะคะ
ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีแพทย์ต่อยอดอีกปีหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีส่วนนี้ที่ช่วยเยอะแล้วก็ในส่วนของ
อืม
ทัศนมาตรนะคะก็ทำงานร่วมกันแล้วก็ในส่วนของการที่ฝึกพยาบาลก็ทำงานร่วมกันอีกค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในโรงเรียนแพทย์แล้วก็ในในในภูมิภาคต่างๆสิบสอง
อืม ครับ อืม ครับ
สิบสอง ภูมิภาค
ครับ
นะคะก็จะมีเขาเรียกว่า <clears throat> เป็น ของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ
อืมเขตสุขภาพใช่ไหมครับอา
เป็น Service Plan เขตสุขภาพค่ะก็จะมีเขตสุขภาพซึ่งซึ่งเข้มแข็งมากแล้วค่ะแต่ละเขตสุขภาพเราก็จะมีหัวหน้าเขต
ครับ อืม ครับ
นะคะที่ดูแล
ครับ
ในในโปรเจกต์ในโครงการนี้เลยอะค่ะแล้วก็ส่งต่อ
อืม ครับ อืม
เพราะนั้นก็จะดูถ้ามีอะไรเราก็เชื่อมต่อกันกับทางราชวิทยาลัยค่ะกับสถาบันเพราะสถาบันเราก็มีกระจายทั่วประเทศอยู่แล้วถ้ามีปัญหาเราก็ส่งไปที่
อืมครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
โรงพยาบาล
อื
ใหญ่ๆค่ะ
ม ครับ โดยสรุปก็คือว่า เอ่อ โครงการนี้เริ่มตั้งแต่การคัดกรองตรวจเบื้องต้น
คัดกรอง
ถ้าพบสายตาผิดปกติก็ส่งไปให้โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ เอ่อ สุดท้ายถ้าผิดปกติ confirm แล้วผิดปกติจริงๆ ก็ส่งไปให้โรงพยาบาลที่มีจักษุแพทย์
ค่ะ ที่มีจักษุแพทย์ตรง
ถ้าจำเป็นต้องใส่แว่น มีแว่นให้ด้วย
มีแว่นให้ค่ะตรงนี้กรมอนามัยช่วยมากเลยนะคะเป็นกำลังสำคัญเลยอะค่ะโครงการขึ้นมาจาก
นะครับเรียก อืมครับ ครับ
เอ่อเริ่มมาจากกรมทางกรมอนามัยเนี่ยแหละค่ะที่ช่วยนะคะแล้วก็ช่วยกันทางด้านทางทางทางจักษุแพทย์ราชวิไลก็ช่วยกันหา
อา ครับ
หาเด็กที่สายตาสั้นนะคะส่วนทางสปสชก็ช่วยให้แว่นช่วยประสานเรื่องแว่นแต่ว่ามันจะมีอันหนึ่งคือสปสชเนี่ยประสานเรื่องแว่นแต่ว่าคนที่จะพาเด็กมา
อืม ครับ อืม อืม ครับ
คนที่จะพาเด็กมาตรวจอันนี้สำคัญค่ะมีมีหลายๆที่ที่ที่พูดถึงประเด็นนี้
ครับ ครับ
แล้วใครเป็นคนพาเด็กมาตรวจด้วยยิ่งด้วยในช่วงโควิดนี้ด้วยจะทำยังไงนะคะ
อืมครับ ยากเลย อืมครับ
อ่าค่ะตอนนี้เราก็มีเริ่มมีที่จะ กองทุนที่จะสนับสนุนนะคะให้สามารถที่จะพาเด็กมาได้คือของจากสุมูลนิธิเองเราก็มีโครงการแบบนี้นะคะให้
ครับ ครับ
ในให้ให้เป็นโครงการไปแต่ว่าไม่ได้ให้เฉพาะแว่นเราจะให้ค่า
อืม อืม
เดินทางของพ่อแม่ที่พามาด้วยค่ะมันก็จะเป็นส่วนนี้แต่เข้าใจว่าสปสชคงคงส่วนนี้คงไม่ได้เพราะว่าไม่ถูกไม่ถูกระเบียบใช่ไหมคะ
ครับ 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 อะฮะ
เราก็ใช้ส่วนอื่นเข้ามา support กันค่ะ
อา ครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาร่วมนะฮะ ซึ่งจะมีงบอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ ค่ะใช่
เป็นงบเขาเรียกกปทนะครับ
อ่า
แล้วก็สามารถที่จะเอารถ เอ่อ ท้องถิ่นเนี่ยมาส่งเด็กมา
มาตรวจ
มารับแว่นได้ เพราะถือเป็นหนึ่งในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค
ใช่
นะครับ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์เรียนนะครับว่า เราดูแลเด็กตั้งแต่ต้นพบเร็วเขากลับมาเรียนได้ดีเหมือนตัวอย่างที่อาจารย์ยกขึ้นมานะฮะยิ่งเจอเร็วยิ่งเข้าสู่การรักษาเร็วเนี่ย
ใช่ เจอได้ ค่ะ
เด็กก็จะเป็นกำลังสำคัญได้เร็วนะครับ
สำคัญทีนี้จะมีอีกอันหนึ่งค่ะในในช่องทางที่แต่ละสถาบันเมื่อกี้ที่เรียนอาจารย์นะคะสิบสองสถาบันเนี่ยก็จะมีบางสถาบันที่ทำเป็นเชิงรุก
อืม ครับ ครับ
ก็คือคล้ายๆกับเป็นการอยู่ในระบบของการฝึกแพทย์ประจำบ้านด้วยก็คือให้แพทย์ประจำบ้านเหล่านี้ไปออกหน่วย
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ
บริเวณที่อยู่ใน catchment area บริเวณรอบๆแล้วก็ไปที่โรงเรียนนะคะแล้วก็ไปไปวัดแว่น
ครับ ๆอืม ครับ
ไปวัดแว่นให้แล้วก็พอวัดแว่นแล้วมีค่าสายตาที่ปกติก็กลับมาเราก็มี
อืม
contact กับทางไม่ว่าจะเป็นสปสช.หรือว่าทางร้านแว่นภาคเอกชนเองก็สนับสนุนแว่นให้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งอะค่ะแต่อันนี้ก็จะเป็นขึ้นกับความสามารถศักยภาพของแต่ละแต่ละสถาบันค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะก็มีอยู่หลายสถาบันนะคะที่ที่ทำอย่างนี้ค่ะนะคะของที่กรุงเทพก็จะมีอย่างของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชเองเนี่ยทำมานานแล้วโปรเจกต์นี้นะคะทางเมตตาโรงพยาบาลเมตตาก็ทำ
อืมครับผม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เมตตาประชารักษ์
ส่วนค่ะส่วนเมตตาประชารักษ์อะค่ะส่วนที่ต่างจังหวัดก็จะโคกับทางเขตสุขภาพ
นะครับ ครับ
สุขภาพตาแต่ละเขตค่ะ
อืม อันนี้เป็นโครงการเชิงรุกด้วย
เป็นโครงการเชิงรุกค่ะ
นะครับ เราทำพร้อมกันทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ทั่วประเทศค่ะ
อืม
ผู้ที่ทำตอนนี้ก็ที่ที่ลงแรงมากๆนะคะก็มีท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์อนุชิตปุญญธลังท่านก็เป็นประธานอดีตประธานราชวิทยาลัยท่านนายแพทย์ศักดิ์ชัยนะคะท่านก็เป็นอดีตประธานราชวิทยาลัย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
คือตอนนี้ร่วมกันหลายสายเลยค่ะยังมีอีกมากเลยนะคะแพทย์จากกรมอนามัยเองแพทย์จากทางกทมเองแพทย์จากในสถาบันการศึกษาค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็ร่วมร่วมแรงร่วมใจเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
มากเลย
อืม โอ้ อย่างงี้ต้อง ฟังแล้วชื่นใจนะ ฟังแล้วต้องขอบคุณทุก ๆ หน่วยงาน โดยเฉพาะทาง
ทุกหน่วยงาน
ราชวิทยาลัยมากนะครับ ที่มาช่วยกันทำให้เยาวชนของชาติเนี่ยนะครับ ได้เข้าสู่การรักษาถ้าผิดปกติเนาะ นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อว่าเราค้นหาเร็ว เจอเร็ว รักษาเร็วเนี่ยนะ เราจะมีเยาวชนที่แข็งแรงขึ้นเยอะเลย
ได้ค่ะก็นี้ก็เป็นความร่วมมือด้วยนะคะก็คือถ้าเราหาเจอแต่เราไม่มีส่วนไหน
นะครับ อา
support ก็
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นต้นแบบของการทำสิ่งอื่นๆต่อไปในอนาคตด้วย
อืม โอ้ เยี่ยมเลยครับ ก็เป็นความร่วมมือตัวอย่างเลยนะครับ
ค่ะ ใช่มีราชวิทยาลัยกุมารก็ช่วยเรานะคะช่วยกันค่ะ
ครับผม อืม
หมอเด็กก็มาช่วยกันเยอะเลยเออคือเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันมากคือต่างคนต่างรักษาแต่ตอนนี้เราเห็นว่ามันเป็นปัญหาของประเทศ
อืมครับ
เราก็ช่วยกันบางทีหมอหมอหมอเด็กบางคนก็ช่วยสกรีนได้นะคะเออคนนี้มีสายตาผิดปกตินะส่งมาดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ อืม ก็ถือเป็นการบูรณาการการทำงานโดยเอาเยาวชนไทยนี่เป็นตัวตั้ง
ใช่ค่ะ
นะครับ งั้นผมย้ำอีกทีนะครับว่าอาจารย์โครงการนี้เนี่ยเราจะเริ่มปี หกห้า ตอนนี้เราเริ่มแล้ว
เรื่อง
นะครับ เราก็ทำในเด็กป หนึ่ง เป็นเป้าหมาย เจ็ดแสน คนทั่วประเทศ แต่เด็กปอื่น ปสอง ถึงปหกถ้าเห็นว่าผิดปกติ
ถ้าเจอ พบก็มาเลย
ก็ก็มาเจอได้
มาเลย
นะครับ
ไม่รอค่ะ
นะครับ ปีนี้เราจะเริ่มกันละจริงจังเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ปกครองเด็กๆที่อยู่ทางบ้านไหมครับ เรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องเอ่อกราบขอบพระคุณนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะรวมทั้งผู้ปกครองผู้ดูแลคุณปู่คุณย่าด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยนักเรียนโควิดช่วงโควิดนักเรียนก็อาจจะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะผู้คุณพ่อคุณแม่ทำงานส่วนผู้ที่จะดูแลใกล้ชิดก็อาจจะเป็นผู้ปกครองนะคะหรือคุณตาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายยังไงนะคะก็ช่วยสังเกตน้องๆนิดนึงนะคะว่าน้องๆเนี่ยในการการเรียนเนี่ยเป็นยังไงนะคะบางทีคุณคุณปู่คุณย่าอาจจะเออเด็กมันซนไม่ค่อยสนใจคือความจริงเนี่ยอาจจะเป็นอันนั้นอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของการที่เขาไม่สนใจเพราะเขามองไม่เห็น นะคะก็ทำให้เขาเนี่ยเอ่อไม่เอ่อทำให้เกิดเกิดเกิดช่องว่างเราไม่สามารถที่จะ detect ได้ตรวจได้ว่าน้องคนนี้เนี่ยมีสายตาสั้นก็จะปล่อยแล้วเลยไปนะคะลองลองดูง่ายๆนะคะบางทีลองเอ่อให้เขาดูอะไรที่ที่ชอบนะคะว่าเอ๊ะเขาสังเกตเขาสนใจอะไรไหมเขาสนใจไหมนะคะถ้าเขาดูแล้วเขาไม่สนใจเนี่ยลองดูซิว่าสายตาเขาผิดปกติหรือเปล่านะคะอันที่สองค่ะตอนนี้เนี่ยการเรียนออนไลน์เยอะมากเลยนะคะนอกจากจะเรียนออนไลน์แล้วน้องเองเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆออกไปข้างนอกก็ไปไม่ได้เพราะนั้นก็จะอยู่กับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คือจอคอมพิวเตอร์ต่างๆเล่นเกมอะไรต่างๆนะคะมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้ามาปรึกษาเยอะมากโอ๊ยลูกหลานเล่นเกมทั้งวันเลยมาหาหมอหมอช่วยพูดทีสิพ่อกับแม่ไม่รู้จะพูดยังไงละนะคะอันนี้เจอเจอบ่อยมากเลยนั้นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะทำได้ก็คือต้องพยายามเบี่ยงเบนความสนใจน้องค่ะคือจะบอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นอย่างเงี้ยด้วยธรรมชาติของเด็กแล้วเนี่ยเด็กก็อาจจะไม่ฟังนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่ช่วยให้ความสนใจเบี่ยงเบนความสนใจพาน้องไปทำอย่างอื่นทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกันในบ้านนะคะไปทำสิ่งที่เด็กชอบนะคะอย่างเช่นเด็กถ้าเป็นเด็กผู้ชายชอบกีฬาก็พาไปเล่นกีฬานะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นเด็กผู้หญิงชอบทำงานอะไรอย่างอื่นกิจกรรมสวยๆความงามนะคะปลูกต้นไม้หรือดอกไม้หรือเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยก็ช่วยให้เขาเนี่ยออกจากจอคอมพิวเตอร์ตรงนี้ไปชั่วระยะนะคะถ้าจะดูจอคอมนะคะโดยทั่วไปเนี่ยเราให้ตัวเลข ยี่สิบ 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 นะคะยี่สิบ นาทีแล้วก็พักนะคะยี่สิบ วินาทีนะคะแล้วก็เอ่ออีกอีกยี่อีกยี่สิบก็คือเสร็จแล้วก็ให้เขาค่อยค่อยกลับมามาอ่านนะคะก็คือดูแล้วก็พักแล้วก็ดูแต่ถ้าง่ายๆเลยคุณพ่อคุณแม่ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งพักไปเลยห้าหรือสิบนาทีอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเด็กด้วยนะคะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันค่ะตอนนี้ปัญหาผู้ใหญ่ดูไลน์เนี่ยเยอะมากเลยนะคะห้านาทีแล้วก็พักแล้วก็สิบนาทีก็ค่อยมาดูกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะแต่ว่า overall ทั้งวันแล้วเนี่ยไม่ควรจะเกินแปดชั่วโมงนะคะไม่ว่าจะ โอ ที ยังไงก็ต้องไม่ควรจะเกินแปดชั่วโมงค่ะอันนี้สำหรับเด็กโตๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ เยี่ยมมากเลยครับครบถ้วนเลยครับอาจารย์มีมครับวันนี้เราก็ได้ สาระดีๆนะครับและได้ข้อแนะนำจากท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงวทิชาชื่นกองแก้วนะครับประธานราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยต้องกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับวันนี้ ยู ซี Podcast ก็นำสาระดีๆอย่างนี้มาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็คราวหน้าเราก็จะมีสาระดีๆอย่างนี้เช่นเดียวกันแล้วพบกันใหม่ใน ยู ซี Podcast ครั้งหน้าครับ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ